วิธีการทำไม้เติมบุญนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ ได้แก่ไม้ไผ่ หลอด ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม เทปใส กรรไกรหรือคัตเตอร์นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ หรือน้ำยาซักผ้าไปล้างทำความสะอาด แล้วตากให้แห้งนะคะ หรือจะเช็ดก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มาตัดเป็นขนาดพอดี ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณ 5 เซนยาวประมาณ 12 เซนนะคะ ทั้งนี้ก็แล้วแต่ขนาดของถุงแต่ละอย่างไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะนำถุงพลาสติกที่ตัดแล้วนะคะ มาพับครึ่งตามแนวยาว แล้วใช้กรรไกรตัดซอยให้ถี่ๆ จากนั้นนะคะนำไม้ไผ่และเอาหลอดพลาสติกนะคะ มาใส่ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็นำถุงพลาสติกที่เราตัดซอยแล้วนะคะ มาประกอบเป็นดอกนะคะ ค่อยๆพันไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งนี้นะคะเราต้องใช้เทปกาวใสนะคะ ติดด้วยนะคะ แล้วก็หมุนๆไปเรื่อยๆตามภาพนะคะ จนสุดแผ่นถุงพลาสติกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาพันตัวก้านนะคะ โดยใช้เทปกาวใสนะคะ แปะตรงหัวแล้วก็หมุนๆมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายสุดนะคะ ก็ใช้เทปใสแปะอีกครั้งนะคะ เราก็จะได้ไม้เติมบุญนะคะ ที่มีความสวยงามพร้อมใช้บริการนะคะ